และมาถึงช่วงเวลาที่จะรู้คะแนนของสาวๆที่ให้หนุ่มๆกันแล้วครับ มาดูครับว่าหนุ่มโสดคนใดจะถูกใจได้คะแนนสาวๆมากที่สุด
และชายโสดที่มีคะแนนความประทับใจมากที่สุดในค่ำคืนนี้ ได้แก่ คุณปาล์มครับโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นฮะในการที่คุณมาจีบสาวกินวาซาบิเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดหน้ากากก่อนนะฮะเริ่มจากคุณนัทก่อน เป็นยังไงบ้างครับคุณต่ายคุณต่ายน่ารักไหมฮะ ทำไมคุณไม่ให้คะแนนเขาล่ะครับ
จริงๆผู้หญิงก็ชอบผู้ชายแซ่บนะ
เดี๋ยวก่อนคุณดูแบบนี้คุณรู้เลยเหรอครับว่าใครแซ่บไม่แซ่บ
ก็เป็นคนให้คะแนนหนึ่งในนั้นด้วย
คุณนัท ก่อนจะจากกันไปคุณอยากจะฝากบอกอะไรสามสาวโสดครับ
นี่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ยังไงทิ้งเบอร์ไว้ด้วยนะครับมาถึงชายโสดอีกท่านหนึ่งที่ต้องจากเราไปก่อนครับคุณลี่ขอชมใบหน้าที่แท้จริงหน่อยครับ มาแบบหล่อเข้มเขามาแบบหล่อเข้มเลยนะฮะ คุณลี่อยากจะฝากบอกอะไรสาวๆครับ
ไงก็ขอให้โชคดีครับไงเราก็เป็นมิตรภาพดีๆให้กันและกันได้ครับ
นะครับวันนี้ทางรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณนัทและก็คุณลี่นะครับมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ขอบพระคุณมากครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณปาล์มนะครับใกล้ๆกันเลยปาล์มครับ
ครับ
ขอดูใบหน้าที่แท้จริงของคุณหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
จริงๆผมไม่อยากจะเห็นหรอกนะครับ แต่สาวๆเขาอยากเห็นค่อยๆถอดหน้ากากเลย คุณปาล์มนี่เป็นลูกชายของพี่ปุ๊มนตรีเจนอักษร
หล่อกว่าพ่ออีกอะ
อะไรนะไงล่ะผมว่ายังไงคุณพ่อเขาก็หล่อกว่าครับ
อ้าวเหรอ
สาวๆครับ พวกคุณอย่าเพิ่งยิ้มไปนะครับมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย เกมเปลี่ยน ก่อนที่คุณปาล์มจะเลือกสาวๆออกไปหนึ่งท่านนี่นะครับ พวกคุณอยากจะพูดอะไรกับคุณปาล์มอ่ะคุณระดาเชิญครับ
ค่ะไม่ว่าผลจะเป็นยังไงนะคะวันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้มารู้จักกันค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ขอบคุณ
โอ้โห ผมเลือกคุณ
ไอ้นี่ไม่เกี่ยว
นะฮะ
ผมสิครับ
ไม่ใช่ผมเหรอ
คุณพิธีกรครับ
อ๋อเหรอฮะ คุณต่ายครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ปาล์มจ้า
ครับโอ้โห
เสียงมาเหมือนแม่เลยนะ
กินข้าวหรือยังลูก
ต่ายเป็น PR นะจ๊ะ
ครับผม
หน้าที่ของการงานของเราเนี่ย support กันได้
ครับ
บางทีเงินมันก็ต่อเงินนะจ๊ะ
อ๋อนี่มองเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
มองเศรษฐกิจคุณจิ๊บครับ
ไม่มีอะไรจะพูดแต่ว่าถ้าคิดว่าใช่นะคะโปรดให้อยู่ต่อด้วยค่ะ
โอ้โหมาแนวน่าสงสารแนวรักโลกอีกแล้วอ่ะนะฮะน่าสงสารคุณปาล์ม
ครับ
คุณตั้งสติให้ดีนะครับผมเชื่อว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณทำใจลำบากมากๆไอ้คุณเรื่องของคุณเนี่ยฮะ
เฮ้ยเกมคุณโหดร้ายมากเลยนะ
เรื่องของคุณฮะ
โอเค
คุณพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
คุณช่วยเลือกสาวที่คุณไม่สเปคที่สุดออกไปทันทีหนึ่งท่านครับ
ผมเลือกแล้วครับ คุณ จิ๊บครับ
โอ้ย เดี๋ยว คุณจิ๊บทิ้งท้ายว่าถ้าเกิดจิ๊บเป็นคนที่ใช่ ก็เลือกจิ๊บไว้เถอะนะคะ คุณไม่สงสารเขาเลยเหรอครับ
สงสาร
คุณเลือกเขาแล้วเหรอครับ
เลือกแล้วครับผม
โอ้โหคุณจิ๊บครับ ช่วยด่าหน่อยฮะ
ตื้นตันใจมากค่ะ
ไม่แต่ผมต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่ว่าเลือกออกเพราะอะไรนะ
ครับ
มันคือเลือกอีก2คนอยู่เพราะอะไรมากกว่า
แล้วเหตุผลที่คุณเลือกคุณจิ๊บออกคืออะไรฮะ
ประมาณ ไม่มีไงคุณฟังผมสิ
อ้าวแล้ว ครับ เขาต้องออกไปโดยที่ไม่มีเหตุผลว่างั้นเถอะ
ทำไมไม่เอาปืนมายิงกันเลยเล่า
โอ้ ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณคุณจิ๊บนะครับขอบพระคุณมากครับ
รู้สึกไหมว่าเขาเนี่ยแบบพลาดแล้วเขาพลาดเราไปแล้วของที่ดีที่สุดไปเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปติดต่อกันข้างหลังรายการได้ใช่ครับ
ติดต่อกันหลังไมค์ คุณลี่คะคุณลี่รู้สึกว่าอะไรที่เราพลาดไปบ้าง
ครับผม อาจจะเพราะว่าเราอาจจะมีความคิดไม่ตรงกันบ้างครับแต่ไม่เป็นไรครับยังได้เจอกันมีโอกาสได้เจอกันอยู่
มาถึงช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากของคุณปาล์มนะครับเป็นช่วงที่คุณปาล์มนั้นจะต้องตั้งคำถาม เป็นคำถามชี้ขาดเพื่อหารักด่วนในค่ำคืนนี้
ครับ
คุณมีหนึ่งคำถาม สองสาวมีคนละหนึ่งคำตอบถ้าคุณพร้อมแล้ว ตั้งคำถามได้เลยครับ
คือต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่สนิทกับคุณพ่อมาก
ครับ
เป็นครอบครัวที่สนิทกันมากนะครับทุกครั้งเวลาเรากินอาหารหรืออะไรก็ตามมันก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเสมอในการพูดคุยกันผมก็เลยอยากรู้ว่าเราคบกันในช่วงแรกๆแล้วเราก็มีความรู้สึกดีๆให้กันแต่บังเอิญว่าที่บ้านผมครอบครัวผมไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือพี่ชายเกิดไม่ชอบตัวคุณผู้หญิงขึ้นมาเนี่ย เขาจะมีวิธีการยังไงที่ทำให้ความสัมพันธ์เราสามารถเดินต่อไปได้ครับ
ฟังดูเหมือนจะตอบง่ายแต่ไม่ง่ายเลยคุณจะถามใครก่อนครับ
ถามคุณต่ายครับ
คือแต่ตอบคำถามนะจริง ๆ แล้วประสบการณ์เท่าที่แต่เคยมีแฟนมาเนี่ย แต่ไม่เคยมีปัญหาเข้ากับที่บ้านแฟนไม่ได้เลย ทุกครั้งที่มีแฟนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่แฟนจะฝากแฟนไว้กับต่ายเสมออย่างจริงจังอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะตอบคำถามในกรณีนี้แต่ก็คิดว่าต้องกลับดูที่ปัญหาค่ะ ว่าปัญหานั้นต่ายทำอะไรไม่พอใจคุณพ่อคุณแม่ต่ายก็พยายามหมั่นที่จะขอโทษ แล้วก็เข้าไปทำความคุ้นเคย เข้าไปแต่เชื่อว่าความตั้งใจในการเข้าหาผู้ใหญ่ การเคารพนบนอบ การดูแล
น้องปาล์ม
ปาล์มครับ
ปาล์มอย่างแท้จริงอย่างจริงใจ แต่ว่าผู้ใหญ่จะเห็นแล้วแต่ว่าผู้ใหญ่จะยอมรับต่ายในที่สุดแต่มั่นใจค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ คุณระดาครับ
ก็สำหรับระดานะคะ ก็คือก็เข้าใจนะคะผู้ใหญ่พ่อแม่เนี่ยก็ต้องรักคุณปาล์มใช่ไหมคะแล้วก็อยากจะให้คุณปาล์มเนี่ยเจอกับผู้หญิงที่ดีที่สุดก็เป็นธรรมดาค่ะที่ท่านอาจจะต้องมองผู้หญิงที่เข้ามาแล้วก็ต้องมองหาในด้านลบต้องหาข้อติก่อนเสมอค่ะแต่ระดาเชื่อว่าถ้าท่านนะคะได้ทำความรู้จักกับระดานะคะ ระดาเป็นค่อนข้างเป็นเด็กที่แบบอ่อนน้อมอะค่ะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยคือหน้าตาอาจจะดูแรงๆนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงเรียบร้อยจริงๆค่ะก็คือก็จะพยายามเข้าหาท่านนะคะแล้วก็ให้ความจริงใจอะค่ะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ค่ะเชื่อว่าท่านจะต้องรักและเอ็นดูเราในวันหนึ่งแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมครับเป็นคำตอบที่ได้ใจความแล้วก็กินใจทั้งสองท่านเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าในช่วงหน้า คุณปาล์มจะเลือกใครเป็นคู่รักด่วนในค่ำคืนนี้ ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาลุ้นกันกับรักด่วน Fast Love
คุณคิดว่าคุณปาล์มจะเลือกใครเป็นคู่รักด่วนของเขาในค่ำคืนนี้คะตอบค่ะ
เอาคำพูดก่อน
คือ
ผมอยากเลือกคุณต่ายเพราะว่าคุณระดาจะได้ว่างเดี๋ยวผมจะได้เสีย
เป็นเหตุผลที่ดีมาก
ฉันขออีกรอบหนึ่งสรุปคนที่คุณเลือกคือ
คุณต่าย
คุณต่ายต่ายค่ะ
ใช่ครับ